เสร็จอย่างรวดเร็วนะคะภายใน 30 นาทีนะคะสำหรับการเปลี่ยนชุดหลอดโปรเจคเตอร์มินินะคะพี่ๆเปลี่ยนแล้วนะคะไม่แยงตาผู้ขับขี่สวนมาแน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะซึ่งไม่ใช่หลอด LED ธรรมดานะจ๊ะเนี่ย ใส่แล้วสว่างแบบ 100% นะคะอย่างที่พี่ยี่บอกนะคะมองเห็นยันอนาคตเลยทีเดียวนะคะและที่สำคัญนะคะหลังจากที่ติดตั้งมีสูงต่ำให้ในตัวพี่ยี่ที่สูง โอ้โห สว่างมากนะคะและสว่างอย่างนี้ไม่แยงตาผู้ขับขี่สวนมานะคะเพราะว่าเป็นม่านคัทออฟชัดเจนนะคะส่วนเยอะที่แยงตานั่นก็คือติดตั้งชุดหลอด LED ธรรมดานะคะและโคมเป็นจานฉายนะคะพี่ๆซึ่งไม่แนะนำนะคะต้องใส่โปรเจคเตอร์อย่างนี้นะคะทั้งสว่างและไม่แยงตานะคะ ขับขี่กลางคืนนี่คือสบายเลยนะคะสำหรับพี่ๆนะคะที่ มีปัญหานะคะไฟหน้าไม่สว่างนะคะเข้ามาจัดที่ DK ได้เลยนะคะติดต่อหาป๋าเดียเขาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0844574574 นะคะย้ำนะคะว่าต้องเบอร์ป๋าเดียเบอร์เดียวเท่านั้นนะจ๊ะ หรือติดต่อหาป๋าเดียไม่ติดนะคะเข้ามาสอบถามน้องข้าวหอมได้นะคะที่ DK สาขากาญจนาภิเษกซอย 9 นะคะเข้ามาได้เลยนะคะยินดีให้ข้อมูลไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะพี่ๆโอ้โห และที่สำคัญนะคะเปิดปุ๊บสว่างปั๊บไม่ต้องรอเบิร์นเลยทีเดียวพี่ยี่ปิด เปิด โอ้โห สุดยอดโอเคที่สูง โอเคครับ
But I promise I ain't make it down. In their heads, living free, I ain't paying rent. Wake up in the AM making cheese like a.